มิตรภาพ ยี่สิบ ปีตัดจบในวันเดียว ตั๊ก มยุราเผยสาเหตุที่ไม่กลับไปร่วมงานกับเสี่ยตาอีก ตั๊ก มยุรายอมเผยความลับ เหตุต้องไว้ผมทรงหน้าม้าตลอดเวลาไม่ยอมเปลี่ยน สวยอมตะจนวงการบันเทิงต้องมอบฉายาสาว สองพัน ปีให้กับตั๊ก มยุรา แต่ถึงจะสวยสง่าแค่ไหน ก็อดทำแฟนคลับหลายๆคนสงสัยไม่ได้ เพราะเชื่อเลยว่าตั้งแต่เห็นสาวตั๊ก มยุราได้ออกมาเฉลยกับหนูแหม่มสุริวิภาแล้วว่าทำไมต้องไว้ผมทรงนี้อยู่ตลอด โดยตั๊กในวัย หกสิบสี่ ปี ได้ออกมาบอกเคล็ดไม่ลับหน้าเด็กใสๆ แม้จะถึงวัยเลขหกแล้ว ซึ่งตั๊ก มยุราได้เปิดใจเล่าว่าเคล็ดลับมีไม่มากเลย เพียงแค่ต้องสวยก่อนถึงจะออกจากบ้าน เพราะมีพิสมัยเคยสอนไว้ว่าเวลาออกจากบ้านห้ามทาลิปสติกสีน้ำตาลตุ่นๆ และต้องแต่งหน้าต้องมีแป้ง หน้าต้องใส ซึ่งเราก็จำมาตลอด และคิดว่ามันใช่ ซึ่งเขาไม่ได้สอนเราแค่คนเดียว เรื่องนี้มีคนพูดหลายคน ทั้งอาโยอาอีทอย่างรองเท้าแตะคีบห้ามใส่ หรือจะใส่เราก็ต้องสวย และต้องมีส้นนิดนึง มีเพชรวิบวับ เรียกว่าถ้าไม่สวยจะไม่มีใครเห็นเราเลย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหวี เราเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะเราเป็นคนทำผมทรงอื่นไม่ได้ เราก็ต้องดูแลผมให้ตรง ผมให้เงา คอยดูแลไม่ให้หน้าม้าแตก ซึ่งเราก็จะพกหวีตลอดไม่ให้ขาดเลย ตั๊ก มยุราเผยอย่างอารมณ์ดีทั้งนี้ตั๊ก มยุรายังบอกเหตุผลไม่เคยเปิดผมหน้าม้าว่า เคยมีคนขอให้เราเปิดหน้าม้าบ้าง แต่พอเปิดแล้วมันไม่รอด ซึ่งเขาก็คงบอกแต่ไม่พูดดังเท่าไหร่ แล้วเราก็รู้สึกเองด้วยว่ามันไม่รอด แต่มันก็มีเกี่ยวกับเรื่องหงอเฮงอะไร ก็เปิดแล้วมันไม่สวย มันสวยตรงไหน ก่อนที่หนูแหม่มจะล้อขำๆ สั่งให้ปิดผมตามเดิม นอกจากนี้ตั๊ก มยุรายังได้เล่าเรื่องตอนเข้าวงการใหม่ๆ ส่วนปมร้อนเรื่องแยกทางกับเสี่ยตาปัญญา พิธีกรคู่ขวัญ ตั๊ก มยุราเปิดใจว่าหลังทำรายการร่วมกันมา ยี่สิบ กว่าปี โดยออกมาได้หลายปีแล้ว เราก็เรื่องมากเรื่องการทำงาน เลิกดึกเรารู้สึกเหนื่อย ก็ต้องพิจารณาตัวเอง ส่วนคนที่มาว่าทะเลาะกัน แก่ป่านนี้ไม่ทะเลาะกันแล้ว ก็ยังทักทายยังสวัสดี แต่เวลาไม่สบายใจกับใครก็จะแผ่เมตตาให้ เราก็อดทนมากตอนนั้นที่ทำเพราะว่าเรตติ้งมันดี วันหนึ่งเรตติ้งก็เอาไม่อยู่ ก็ถามตัวเองว่าทำแล้วได้อะไร ก็ไปดีกว่า ถามว่าวันนี้ต้องมาเจอกันและร่วมงานกันอีกไหม ถ้าเขามาเชิญไปร่วมรายการดังๆของช่อง ตั๊ก มยุราบอกว่าไม่มีทาง เขาไม่มีทาง จำได้ว่าช่วงที่ออกไปมีรายการเราที่ค้างอยู่เป็นแขกรับเชิญ เขายังกลับมาแคนเซิลเรา เราก็เข้าใจเด็ก เขาคงทำตามนโยบาย ฉะนั้นลืมเรื่องนี้ไปได้ ไม่อยู่ในหัวเลย ว่าวันหนึ่งจะกลับมาชวนเรา